أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งครับ กับรายการวิถีรอมฎอนปีที่ 7 รายการจะออกอากาศตั้งแต่เวลา 4 น.ถึง 4:30 น.ทางททบ.5 จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ผมอิรฟาน วะฮะมะ
และดิฉันวิลามุนาวรอเราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ท่านผู้ชมคะเหลือเวลาอีกเพียง 5 วันเท่านั้น เดือนรอมฎอนก็จะจากเราไปแล้วนะคะ ท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันเราจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ใดที่ลุกขึ้นในคืนไลลาตุลกอดร์ด้วยเปี่ยมศรัทธาและความหวังในความโปรดปรานของอัลลอฮ์เขาจะได้รับการอภัยโทษจากความผิดบาปที่ผ่านมาของเขา รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม
สำหรับช่วงรายการของเรานะครับ วันนี้จะมีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เราไปรับชมไฮไลท์กันก่อนครับ เราจะเริ่มต้นกันด้วยช่วงแรกนะครับ ในช่วงของ Halal Insight ครับ วันนี้พี่ๆนักวิทยาศาสตร์จะมานำเสนอเทคนิคใหม่นะครับ นั่นก็คือเทคนิค Halal rapid test กันครับ
ใช่แล้วค่ะ น่าสนใจมากๆเลย และในช่วง Halal Highlight วันนี้ค่ะ พลาดไม่ได้ค่ะ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับศิลปะอิสลาม จะน่าสนใจแค่ไหนไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปครับ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกับช่วง Halal Insight ที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮาลาลให้ทุกท่านได้ฟังเช่นเคยค่ะ กับดิฉันนุริซัน มหมัด ปัจจุบันในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆก้าวหน้าไปไกลนะคะ ในส่วนหนึ่งก็คือเราต้องมีการ อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ แล้วก็มีการปรับตัวให้เท่าทันเทคโนโลยีนะคะ แล้วในเรื่องของนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะมาประยุกต์ใช้ในโลกปัจจุบันนะคะ วันนี้เราจะมาฟังในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ฮาลาลนั่นเองค่ะ ซึ่งดิฉันนั่งอยู่กับ 2 วิทยากรค่ะ ท่านแรกว่าที่ดร.อนัทเด่นยิ่งโยชน์นะคะ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ และเป็นหัวหน้ากลุ่มภารกิจบริการวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และ ว่าที่ดร.เกศินีหรือดร.ฟาริดานะคะ เกตเลขาเป็นนักวิจัยของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ซึ่งอย่างที่บอกก็คือโลกขณะนี้โลกก้าวหน้าไปไกลในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยอย่างที่ใช้คำว่า Halal rapid test ถ้าแปลตามตัวเนี่ยมันน่าจะหมายถึงชุดทดสอบอะไรที่ใช้ความเร็วอะไรเงี้ย แต่ว่าอยากจะให้ทางวิทยากรนะคะได้อธิบายนิดนึงว่ามันมีความเร็วยังไงนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับฮาลาลยังไง
สำหรับ Halal rapid test นะครับก็คือเป็นการพัฒนาชุดตรวจสอบทางด้านฮาลาลนะครับที่เน้นความรวดเร็วง่าย แล้วก็ลดต้นทุนในการตรวจสอบ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ราคาสูงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้หน้างานได้นะครับเป็นแบบ on-site detection นะครับ
ถ้าฟังตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับชุดทดสอบที่ตรวจครรภ์ไหมคะที่ทุกท่านน่าจะรู้จักดี
ใช่ครับ ซึ่งสำหรับที่การตรวจการตั้งครรภ์นะครับก็คือจะเป็นคล้ายๆกันแต่เขาจะหลักการในการวิเคราะห์เนี่ยเขาจะใช้อีกเทคนิคหนึ่งก็คือเป็นการตรวจวิเคราะห์หาโปรตีนเป้าหมายนะครับ
อ๋อแต่ว่ามันก็คืออยู่ใน rapid test เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งก็สามารถที่จะรู้ผลได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ในการที่เราตรวจไป
ค่ะก็จะให้ทางดร.อนัทค่ะได้ยกตัวอย่างในเรื่องของ Halal Rapid Test ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับผม ได้ครับอย่างชุดที่ผมทำนะครับก็คือเป็นชุดตรวจสอบแบบรวดเร็วก็คือจะใช้หลักการทางด้าน
ค่ะ
DNA นะครับซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเป็นการตรวจวิเคราะห์สุกรนะครับแบบรวดเร็วอย่างทางบางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ได้พัฒนาชุดตรวจสุกรนะครับแต่เขาใช้กระบวนการทางโปรตีนในการตรวจสอบนะครับซึ่งชุดทดสอบที่ผมทำเนี่ยเป็นแบบรวดเร็วเหมือนกันซึ่งจะเป็นการ
อืม ค่ะ อืม
top up ความรวดเร็วโดยการตรวจพร้อมกันได้ถึง5สปีชีส์
อืมห้าชนิดสัตว์เลยค่ะ
ใช่ผมใช่ครับก็คือใช้กระบวนการทาง DNA เทคนิคที่ใช้เนี่ยก็คือเทคนิคที่ชื่อว่า Strip Test หรือ Nucleic Acid Lateral Flow นะครับซึ่งหลักการของมันเนี่ยจะใช้กระบวนการทางเขาเรียกว่า
อืม
Chromatography ร่วมกับ Hybridization นะครับทำบนแผ่นกระดาษอาจจะเป็น membrane เป็น cellulose membrane หรือไนลอนนะครับแล้ว ในแผ่น membrane เนี่ยจะมีการเขาเรียกว่ามีการเคลือบนะครับด้วยกับ
ค่ะ
probe หรือตัวติดตามนะครับเวลาสารเคมีเป้าหมายเนี่ยมีการติด
ตัวที่เราจะตรวจสอบ
ตัว detector เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการเรืองแสงนะครับแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแถบขึ้นมานะครับในชุดทดสอบของเรานะ
อืม
อืม
ครับสามารถทดสอบได้5สปีชีส์ด้วยกันซึ่งเรา
อืม อืม
อืม
ทำเป็นแบบ multiplex strip test ซึ่ง5 สปีชีส์ที่ผมบอกไปนั้นก็คือมีสุกรสุนัข
อืม ค่ะค่ะ
แมวนะครับหนูแล้วก็ลิงนะครับถ้าเกิดมีการปนเปื้อนเนื้อสัตว์เหล่านี้เราสามารถตรวจแบบรวดเร็วได้
ค่ะ อืม
ในครั้งเดียว
ในครั้งเดียวใช่ครับ
อืม ก็คือยกตัวอย่างสมมุติว่าเราสงสัยลูกชิ้นนะคะ
ครับ
ลูกชิ้นที่บอกว่าลูกชิ้นเนื้อแต่ทีนี้เราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเป็นเนื้ออย่างเดียวหรือเปล่าหรือจะผสมอย่างอื่นไหมหรือเป็นสัตว์ต้องห้ามไหมถ้าเราใช้ชุดคิดตัวนี้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ
รู้ได้เลย
รู้ได้เลยว่ามีอย่างอื่นปนเปื้อนมาด้วยไหมค่ะก็คือถ้าสมมติว่ามี
ใช่ครับ
เมื่อกี้มีหนูด้วยใช่ไหมคะก็อย่างเราเคยมีข่าวที่อินโดนีเซียเนี่ยมีการก็คือใช้เนื้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ มีการผสมไปเลย
ตั้งใจตั้งใจปนเข้าไป
หนู ใน ตั้งใจปนเข้าไปก็คือเอาเนื้อหนูเนี่ยมาทำเป็นลูกชิ้นตรงนี้เนี่ยถ้าเรามี
ใช่ครับ
strip test ตัวนี้เนี่ยก็คือจะดีมากเลยนะคะก็เป็นการคุ้มครองผู้บริโภคเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้ที่ทางดร.อนัทพูดถึงเนี่ยก็จะมี คำศัพท์วิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมายในเรื่องของเครื่องมือก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยมีการใช้ง่ายมีตัวอย่างให้ดูไหมคะ
ใช่ครับ ครับผมนี่ครับก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นแถบในการที่เราจะใช้ในการดูว่ามันเป็นสปีชีส์อะไรนะครับตัวนี้ก็คือตัว strip test นะครับ strip test ซึ่งเราก็มีการกระบวนการทางสกัด DNA แล้วก็การ
อืม
เขาเรียกว่าการทำ PCR เพิ่มจำนวนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการใส่สารละลาย
ค่ะ
buffer นะครับแล้วก็ใช้ตัว strip test เนี่ยมันจะขึ้นแถบถ้าเกิดกรณีที่มันมีการปนเปื้อนสัตว์เป้าหมายนะครับมันจะขึ้นแถบโดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่มีการจับกันระหว่างตัวติดตามกับตัวสารเคมีที่เราใส่ลงไปนะครับแล้วเราก็มาเช็ค
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะก็คือแถบที่มันเห็นตอนนี้มันจะเห็นเป็นแถบแถบแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสัตว์เหล่านั้นอยู่เนี่ยมันจะขึ้นแถบชัดเจน
ใช่ครับ ใช่ ใช่เป็นแถบสีแดงครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับตัวตรวจติดตามนะครับเป็นกระดาษ
ค่ะ อ๋อตัวติดตามก็คือ
จะบอ
เป็นการอ่าน
แต่ละ
กว่า
ผล
อ่านผลว่าถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นหมูอยู่ตรงนี้เป็นแมวอยู่ตรงนี้เป็นหนูนะคะ 5สัตว์ที่พูดถึงเมื่อสักครู่
ใช่ ใช่ครับอืม ใช่ครับ
ค่ะ เวลาเราฟังว่า DNA เนี่ยถ้าเราจะให้ง่ายก็เหมือนกับคุณหมอพรทิพย์ที่พวกเรารู้จักอะค่ะก็มีการตรวจ DNA ว่าคนนี้เป็นลูกคนนี้ไหมคนนี้เป็นพ่อแม่ ของลูกคนนี้ไหมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเทคนิคเดียวกันแต่ว่าเป็นเรา วิเคราะห์ในสัตว์นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะให้ทุกท่านได้เห็นภาพง่ายๆนอกจากเรื่อง DNA แล้วเนี่ยเรามีในเรื่องของชุดทดสอบพวกแบบนี้เนี่ยค่ะในเรื่องอื่นด้วยไหมคะ
ค่ะก็ในทางชีวภาพก็คือ DNA อย่างที่พี่อนัทได้เล่าไปนะคะ
ค่ะ
ส่วนในทางเคมีเนี่ยก็จะมีการตรวจพวก Food Additive Food Additive คืออะไรก็คือพวกสารเคมีที่เขามีการผสมลงไปในอาหารนะคะ ทีนี้สารเคมีนั้นเนี่ยบางตัวเนี่ยก็จะมีที่มาจากสิ่งที่ ไม่ฮาลาลเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาวิธีในการติดตามอะค่ะ
อืมค่ะ
กระบวนการ rapid test ทางเคมีเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นการวิเคราะห์โดยใช้ไฟฟ้าเคมีค่ะหรือว่า electrochem
ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นการ ติดตามจากสัญญาณการปล่อยกระแสอิเล็กตรอน ซึ่งจะทำให้มีความไวสูงมี sensitivity ที่ดีอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถ combine กับการวัดบนกระดาษได้ ก็สามารถเอาไป detect หรือเอาไปตรวจที่หน้างานได้ เช่นเดียวกับเป็น strip test รูปแบบเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ก็พกพาง่ายเหมือนกันก็คือทำหน้างานเหมือนกันอยากจะให้ยกตัวอย่างในเรื่องของการตรวจวิเคราะห์ด้วยตัว
ใช่ค่ะ
strip test ตัวนี้ค่ะ
ค่ะก็อย่างเช่นE120 หรือว่าสารคามีนนะคะสีคามีนนะคะที่เราจะต้องระวังนะคะในการใช้ในทั้งในอาหารแล้วก็ในเครื่องสำอางเป็นสีผสมใช้ทั้งได้ทั้งในอาหารแล้วก็อุตสาหกรรมเครื่องสำอางสีตัวนี้เนี่ยยังมีประเด็นเรื่องความฮาลาลของตัวมันอยู่ว่าฮาลาลหรือว่าไม่ฮาลาลเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะ detect ได้ที่ความไวสูงๆเนี่ยเราก็จะสามารถ
ค่ะ
ทราบได้ว่าวัตถุดิบที่เราเอามาใช้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้องนะคะ
ค่ะเพราะจริงๆเวลาเราพูดถึงสีก็คือเป็นสารเจือปนอาหารตัวหนึ่งหรือ food additive ที่พูดเนาะก็เวลาเราพูดถึงสีเราคิดว่าสกัดจากพืชผักผลไม้ที่มีสีต่างๆแล้วก็เติมลงไปในอาหารแต่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะสกัดจากอย่างอื่นด้วยที่ทำให้เรามีสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของฮาลาลนั่นเองอย่างเช่นอย่างที่บอกก็คือสีคามีนก็คือได้จากแมลงที่มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของฮาลาลนั่นเองนะคะก็ถ้าเรามีชุดตรวจสอบตัวนี้ก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้พัฒนาขึ้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์ฮาลาลนั่นเองนะคะอย่างที่บอกก็คือเทคโนโลยีก้าวหน้าไปไกลเนี่ยในเรื่องของนวัตกรรมที่เราจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็จะทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะในเรื่องของที่พูดถึง Halal rapid test หรือชุดทดสอบในเรื่องของฮาลาลเนี่ยที่มีความแม่นยำและก็ไวขึ้นและสามารถพกพาไปไหนก็ได้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสงสัยอย่างที่บอกชุด DNA หรือว่าชุดตรวจทางเคมีเนี่ยเราสงสัยปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเอาชุดทดสอบที่มีอยู่ในมือนี้แหละสามารถที่จะตรวจสอบแล้วสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคหรือคู่ค้าของเรานะคะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเองซึ่งก็จะทำให้เราสามารถที่จะแข่งขันในระดับสากลได้นะคะวันนี้ในเรื่องของ Halal Rapid Test หรือชุดทดสอบนี้ก็จะมีข้อมูลตามที่ทุกท่านได้ฟังไปนะคะและก็ช่วงของ Halal Insight ก็หมดลงแล้วค่ะและเรา3คนก็ขอลาทุกท่านไปก่อนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สิ่งหนึ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างไปจากสัตว์ก็คือ มนุษย์ต้องการความสวยงาม ความสุนทรี เพื่อตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของมนุษย์ทุกคน อิสลามเป็นศาสนาที่ชื่นชมความสวยงาม และเรียกร้องให้ทุกอย่างไปสู่ความสวยงาม ดังที่ท่านศาสดามุฮัมมัดได้กล่าวว่า แท้จริงพระองค์อัลลอฮ์นั้น ทรงสง่างามยิ่ง และพระองค์ทรงโปรดปรานความสวยงาม อิสลามจึงไม่ได้ปฏิเสธความต้องการของมนุษย์ที่จะหาความสุข จากงานศิลปะ ความงดงาม และสุนทรียภาพ แต่อิสลามจำกัดขอบเขตความงามไว้ ไม่ให้ใช้ศิลปะเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ขัดต่อหลักศีลธรรมอิสลาม โดยที่อิสลามเห็นว่าความสวยงามนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรม
Islamic art โดยปกติคือโดยตรงของมันอ่ะมันต้อง ถ้ามีชื่อคำว่าอิสลามมันต้องเกี่ยวข้องกับอิสลามในทางใดทางหนึ่ง ว่าแต่ว่าโดยมุมของมันอ่ะสามารถประยุกต์ใช้ในสื่อหลายๆอย่างได้แต่ถ้าจะเรียกเป็น Islamic art ก็ต้องเกี่ยวข้องกับอิสลาม
อิสลามกับมาลายูเนี่ยมันแยกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มนุษย์เรานะครับต้องมีจิตวิญญาณในความเป็นศิลปะของมันอยู่แล้วนะฮะอย่างเช่นนะฮะบ้านเรานะใส่ลายมาลายูบ่งบอกว่าความเป็นอิสลามิก นะฮะบ่งบอกความเป็นอิสลามิก ในตัวเรานะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่านะครับมันแยกกันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะบ่งบอกความเป็นอิสลามิก
จากทัศนะของอิสลามที่มีต่องานศิลปะนั้นจะเห็นว่า หากเป้าหมายของงานศิลปะคือการส่งเสริมสติปัญญา และความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ ศิลปะและสุนทรียศาสตร์อิสลามจึงได้เพ่งความสนใจไปที่การเขียนลวดลายและตัวอักษรประดิษฐ์มากกว่าการเขียนภาพคน ทั้งนี้เนื่องจากความเกรงกลัวของมุสลิมว่า การเขียนภาพคนนั้น เป็นเรื่องการสร้างรูปเคารพบูชา ซึ่งเป็นเรื่องต้องห้ามในพระคัมภีร์อัลกุรอาน
แล้วก็คอตนี้มันเชื่อมโยงกับอัลกุรอานเหมือนกันว่าอัลลามาบิลกอลัมว่าในกุรอาน ก็บอกมาแล้วว่า ให้เรียนรู้ด้วยการเขียนอัลลามาบิลกอลัมด้วยปากกาที่เราเขียนนั่นแหละก็คือคอตแล้วก็คอตนี้เหมือนว่าตั้งแต่สมัยของศาสดามุฮัมมัดอีก การเขียน คอตนักคอตของสมัยก่อนก็คือคอลิฟะห์ทั้ง4คนก็คืออุสมานบินอัฟฟานแล้วก็อาลีแล้วก็ อุมัรแล้วก็อบูบากัรนั่นเป็นนักเขียนคอตของสมัยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำให้เราแบบได้สืบทอดสิ่งเหล่านั้นมาถึงเราจนปัจจุบันก็อัลฮัมดุลิลละห์
เช่นเดียวกับศาสนาอิสลามที่ก่อกำเนิดบนดินแดนอาระเบีย และแผ่ขยายมายังโลกมาลายูนูซันตารา และจากงานศิลปะในรูปแบบเดิม ที่เคยมีในพื้นที่ ไม่ค่อยตอบสนองกลมกลืนกับวิถีชีวิตของมุสลิมมากนัก งานศิลปะแบบอิสลามจึงเริ่มปรากฏในหลายๆรูปแบบ ทั้งในการสร้างสรรค์งานเพื่อบ่มสร้างศรัทธา
ดั้งเดิมก็คือว่ากริดใน รูปแบบของเลลามิซานีเนี่ยเชื่อกันว่ารูปเดิมฮะจะเป็นรูปยักษ์เป็นสัญลักษณ์ของเทพศิวะปางยักษ์พอมาช่วงหนึ่งมีการเปลี่ยนความเชื่อมานับถือศาสนาอิสลามมาจากเดิมนะฮินดูพราหมณ์เมื่อเจ้าเมืองเนี่ยเป็นมุสลิมแล้วก็ไม่สามารถที่จะเหน็บกริดในรูปเทพได้แต่กริดนี้จำเป็นจะต้องมีเพราะเป็นสัญลักษณ์เลยก็ต้องมีการเปลี่ยนรูปทรงฮะจากรูปทรงที่เป็นรูปยักษ์ก็กลายมาเป็นรูปนามธรรมถ้าเราดูแล้วรูปทรงของที่เป็นอวัยวะมนุษย์นะก็จะหายไปหมด เขาเรียกว่าตายงฮะ
ถึงแม้ว่าศิลปินในอดีตจะรังสรรค์ศิลปะอิสลามเพื่อรับใช้เฉพาะกลุ่มศาสนา และชนชั้นสูงเป็นหลัก แต่ในโลกปัจจุบันศิลปะอิสลามได้ขยายขอบเขตออกไปกว้างไกลกว่าเดิมพัฒนาเป็นศิลปะร่วมสมัยเพื่อตอบสนองรสนิยมและเพื่อตอบโจทย์ทางการตลาดที่หลากหลายมากขึ้น
ในทางพาณิชย์ศิลป์หรือว่าในทางการตลาดในการทำงานของ Islamic Art นะฮะ โดยส่วนตัวนี้ที่มาที่ไปผมอาจจะไม่ค่อยทราบมากนักแต่ว่าโดยส่วนตัวที่ทำงานรองรับงานด้านนี้โดยเฉพาะที่ผมได้รับโจทย์จากลูกค้าให้ทำออกแบบปฏิทินอิสลาม10 ปีแล้ว ส่วนใหญ่ผมก็มีไอเดีย ใช้ Islamic Art มาใช้กับงานปฏิทินแทบจะ 100% ทุกๆปีผมก็จะ มีการส่งประกวด กับ สมาคมนักประชาสัมพันธ์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์คือในส่วนนั้นก็มีการแข่งขันปฏิทินทั้งประเทศ มี 300-400 องค์กร 200 องค์กรที่ส่งงานผมก็ส่งไปด้วยก็ได้รับรางวัลมาเกือบทุกปี มาประมาณ 6-7 ครั้งแล้วก็มีโล่มีอะไรก็ขึ้นไปรับที่กรุงเทพ กลุ่มไอตัวที่เป็นลูกค้าจริงๆไม่ใช่มุสลิมเลย แต่เขาให้เกียรติกับมุสลิมเขาต้องการแบบ สร้างลักษณะที่เหมือน CI อะฮะ CI คือ Corporate Identity ก็คือแบบอัตลักษณ์เฉพาะให้เฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเขาการตลาดนี้มันลงไปที่ niche market แล้วคือไม่ได้แจกทำแบบเดียวแจกกันทั้งประเทศไม่ใช่อิสลามเขาจะแจกเฉพาะอิสลามที่เป็นลวดลายอิสลามมีอัตลักษณ์เฉพาะที่เป็นของอิสลามโดยเฉพาะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปเขาก็แจกภาพนกภาพอะไรอย่างอื่นได้แต่อิสลามเราแจกนกแจกภาพที่เป็นภาพเหมือนไม่ได้ นั่นคือข้อจำกัดก็เลยต้องปรับ
เรียนจบคณะอักษรศาสตร์ที่ประเทศอียิปต์ไคโร อยู่ที่ไคโรก็10 ปี เข้าแข่งขันครั้งแรกก็คือเขียนคอร์สรุกอะห์แข่งขันที่สมาคมนักเรียนไทยกรุงไคโร แล้วก็ได้ติดอันดับ2ได้ติดอันดับ2แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เริ่มเขียนคัดภาษาอาหรับแข่งขันระดับโลกที่ตุรกีปี 2016 ก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้เป็น1ใน10คนที่ติดระดับโลก แล้วก็เป็นหนึ่งในคนไทยเรา รับจ้างการเขียนว่าทำป้ายว่าทำเป็นซุ้ม งานมหกรรมต่างๆ หรือไม่ก็งานแต่งงานอะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะทำให้ได้รายได้เยอะในการเขียนคัดภาษาอาหรับหรือว่าเป็นเขียนเป็น สมมติในงานแต่งก็เขียนเป็นบารักัลลอฮุละกุมาก็เขียนชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นอักษรภาษาอาหรับอะไรเงี้ย ก็ถ้าเรามีเวลาจริงๆทำให้แบบ เราสามารถทำอาชีพด้านนี้ได้
กาหลงดีไซน์ได้ผลิตและจำหน่ายช่องลมลูกกรง ที่ทำด้วยปูนซีเมนต์ คุณพ่อได้ดำเนินการมานานกว่า 30 ปีแล้วนะครับ ซึ่งทำว่าแบบและก็ลวดลายเนี่ย คิดเองครับคิดเองมาผสมผสานกัน เราดึงเอกลักษณ์ของมาลายูของมาเล ในแถบอาเซียนสำหรับอาชีพนี้นะครับผมมั่นใจได้เลยว่าสามารถสร้างอาชีพได้อย่างชัดเจน นะฮะเพราะฉะนั้นกาหลงดีไซน์ถ้าเกิดอยู่ไม่ได้ก็คงไม่ถึงมาณจุดนี้ ในอนาคตข้างหน้าตลาดต้องเติบโตอย่างแน่นอนเห็นได้ณวันนี้ครับ เราไปที่ไหนก็แล้วแต่ง่ายๆครับถ้าเราไปในปัตตานีเรา3จังหวัดเรานะฮะชัดเจนเลยว่าการสร้างบ้านนั้นต้องมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ความเป็นมลายูอยู่แทรกเข้าไป เรียกว่าสามารถสร้างเป็นรายได้เป็นอาชีพให้กับลูกหลานได้
กริดรามันเป็นกริดที่โด่งดังและก็ เป็นที่รู้จักของ ผู้คน ซึ่ง ผู้คนก็ ต้องการที่จะครอบครองและก็หาซื้อนะฮะปัจจุบันนี้ขายได้ตามออเดอร์ที่เขาสั่งซื้อนะฮะ
นี่ก็กำลังสอนที่ปัตตานีที่มัจลิสเก่าปัตตานีก็มีหลายคนไม่ใช่แค่แบบนักเรียนก็มีเหมือนว่า แล้วแต่มีทั้งอุสตาดแล้วก็ครูมีทั้งเด็กมหาลัยมีทั้งเด็กตะดีกาเยอะแยะ ทำให้ได้ สืบทอดมาอย่างเต็มที่อะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ผ่านด้วยการสืบทอดความรู้ในส่วนของ โดยเฉพาะไป ช่วยสอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปเป็นอาจารย์พิเศษตามสถาบันหน่วยงานที่เขาต้องการ เข้าใจรู้เรื่องของ Islamic art ในทางที่ว่าเขาเรียกว่าในทางประยุกต์ออกมาให้เป็นชิ้นงานได้ อีกอย่างนึงคือสามารถให้เด็ก apply จากลวดลายเนี่ยเอามาเป็นกระเป๋าเอามาเป็นเสื้อผ้าเอามาเป็นรองเท้าเอามาเป็นแบบที่เป็นของใช้ทั่วๆไปได้นั่นคือผมหน้าที่ผมก็คือต้องไปสืบทอดอย่างนั้นแล้วก็สร้างความเข้าใจว่า Islamic art จริงๆอ่ะ ถ้าทำเป็นรู้จริงเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลย
หากคัมภีร์อัลกุรอานและแรงศรัทธาในศาสนาอิสลามเป็นแรงขับเคลื่อนให้ศิลปินมุสลิมในอดีตรังสรรค์งานศิลปะอิสลาม แรงขับเคลื่อนของโลกยุคใหม่ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของเศรษฐกิจ น่าจะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนให้ศิลปินมุสลิมร่วมสมัยปัจจุบัน สร้างสรรค์งานศิลปะอิสลามเพื่อตอบสนองปัจจัยในการดำรงชีพและธำรงไว้ซึ่งศิลปะอิสลามให้ยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไป
ทาช็อป ศูนย์รวมสินค้ามุสลิม หรือ Muslim Friendly Product จากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ รับสมัครวางขายสินค้าวันนี้ ฟรีค่าแรกเข้า และกิจกรรมการพัฒนาการตลาดอีกมากมาย สมัครเลย ดำเนินการโดยมูลนิธิพัฒนาวิทยาศาสตร์ฮาลาลร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook ทาช็อปรีบสมัครกันเข้ามานะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะรายการทั้งสองช่วงที่เราได้นำเสนอไป เชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้ความรู้และได้ inspire นะคะ กับรายการวิถีรอมฎอนปี 7 นั้นยังคงครบรสด้วยสาระความรู้ที่เรานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกวันตลอดทั้งเดือนรอมฎอนออกอากาศตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ.5 แห่งนี้ ท่านผู้ชมทานข้าวสโฮดแล้วอย่าลืมกดช่อง 5 รับชมรายการวิถีรอมฎอนปี 7 พร้อมๆกันนะคะ
ครับผมสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่พลาดชมรายการของเรานะฮะสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ผ่าน YouTube ช่อง HSC Channel ครับและสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทาง Facebook Fanpage วิถีรอมฎอนครับ
ค่ะวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ